4นั่นสำหรับพระเราเนี่ยก็เป็นวัน ท้ายสุดของการได้อานิสงส์ กฐินนะ ถ้าได้รับการกฐินมา หลังจากออกพรรษามาได้รับ อานิสงส์ ของพรรษาเดือนหนึ่ง ก็ได้ส่งของการอนุโมทนากรานกฐินอีก4 เดือนครึ่ง นั่นก็สิ้นสุดวันนี้นะ สิ้นสุดวันนี้ก็คือว่า อานิสงส์ทั้ง5อย่างนั้นก็หมดไปด้วยนะ โดยเฉพาะในส่วนของการถือผ้าครอง ครบ3ไตรเนี่ย นั่นก็ต้องรักษาผ้าครองตัวเองนะ ก่อนอรุณขึ้นก็ไม่อยู่ปราศจากไตรจีวร แต่ช่วงนี้ก็เริ่ม กลางวันเริ่มมากนะ เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะ กลางวันเยอะก็ มันจะแจ้งเร็วนะ บิณฑบาตประมาณสัก 6:05 น.ก็สว่างละนะ เวลาก็เลื่อนลงมาแต่ก่อนเนี่ย 6:20 นะ 6:15 6:20 กว่าจะแจ้ง อันนี้ก็ 6:05 น.ก็ ออกบิณฑบาตได้แล้วนะ ดังนั้นวันพระหรือว่าวันธรรมสวนาเนี่ยก็ เป็นวันที่ ทั้ง อุบาสกอุบาสิกาภิกษุ ต่างขวนขวายในกิจ ในการประกอบคุณงามความดีต่างๆเรียกว่าเป็นพิเศษนะ ดังนั้นถ้าเราจะรักษาซึ่ง พระ ศาสนาไว้ได้นี่ก็ ช่วยกัน ในการ รักษา ในการศึกษาในการเรียนรู้นะ อันนั้นหลักในการ ถ้าพวกเราช่วยกันรักษาพุทธศาสนาเนี่ยก็ อยู่ในช่วงอายุเรานะ ถ้าตามคัมภีร์อรรถกถาก็บอกว่า 5,000 ปีนะ ดังนั้นนี่ถ้ายังมีผู้ที่ศึกษาเล่าเรียน ภาคเพียรปฏิบัติเดินตามมรรคมีองค์8อยู่เมื่อนั้น โลกนี้ก็ จะไม่ว่างจากพระอรหันต์นะ มันก็ช่วยกัน ศึกษา ก็ มีอยู่3อย่างด้วยกันนะ ก็คือเรื่องของ หลัก ปริยัติธรรมนะปริยัติศาสนา ก็คือการศึกษาเรียนรู้นะ การศึกษาเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ พระวินัยพระสูตรเนี่ยนะ โดยการที่เราได้ศึกษาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ ทั้งไปพระสูตรพระอภิธรรมมาแหละที่เราได้ศึกษา เรียนรู้กัน งั้นถ้าเรา ได้ศึกษาเรียนรู้เราก็จะไม่ด้นเดาเอาเอง นะ นั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พระวินัยนะก็ บัญญัติในการประพฤติปฏิบัติตนนะ พระสูตรก็กล่าวถึงเรื่องของเรื่องราว ต่างๆมีสัตว์คนตัวตนเราเขาขึ้นมานะแล้วก็พระอภิธรรมอย่างนี้นะศึกษา จิตเจตสิกรูปนิพพานนะ ยกเว้นปุคคลบัญญัติ นะ นั้นเราศึกษาเรื่องนี้ เราก็จะรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้นะเรื่องของ จิตนี่เป็นยังไงเราก็ต้องศึกษาให้มันรู้นะ ว่าธรรมชาติใด ชาติที่มันรู้อารมณ์ธรรมชาตินั้นชื่อว่าจิต นั้นจิตเนี่ยอยู่ปราศจากอารมณ์ไม่ได้ ต้องมีอารมณ์อยู่เสมอ แม้กระทั่งอารมณ์ว่างก็ตาม อารมณ์ว่างก็ถือว่าเป็นอารมณ์อย่างหนึ่งนั่นแหละ นั่นมีหน้าที่ในการรู้อารมณ์ นะเป็นต้นเหตุให้ นะเจตสิกได้รู้อารมณ์คล้ายๆกัน นะแล้วก็ ทำให้สิ่งมีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตนะวิจิตรพิสดาร อันนี้คือหน้าที่ของจิต คือลักษณะของจิตอยู่3อย่างนี่แหละ อันนั้นทุกคนนะมีจิตอยู่แล้วทุกคนนะ มีจิตอยู่แล้วทุกคน มันก็ทำหน้าที่3อย่างนี่แหละคือรู้อารมณ์อยู่เสมอ นะที่ทำให้เจตสิกนั้นรู้อารมณ์คล้ายๆกัน นะแล้วก็ทำให้ โลกนี้มันวิจิตรพิสดารนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิต หรือไม่มีชีวิตนะ ส่วนเจตสิกนั้นก็เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นพร้อมกับจิตดับพร้อมกับจิตนั่นแหละ นะ เกิดดับพร้อมกัน อาศัยวัตถุอย่างเดียวกันที่อยู่เดียวกันอย่างนี้ นะ ส่วนรูปก็เป็นธรรมชาติที่ ดับไปตามนิโรธาปัจจัย ธรรมชาติใดที่ มีความกระทบนะมีความดับเสื่อมสลายไปด้วยความเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยนะ ธรรมชาตินั้นชื่อว่ารูปนะดับไปเป็นธรรมดาอย่างนี้ นะส่วนนิพพานนั้นก็มีสันติลักษณะ ถ้า ว่าโดยลักษณะก็มีสันติลักษณะ ถ้าว่าโดยสภาวะก็มี นะสอุปาทิเสสนิพพาน นะกับอนุปาทิเสสนิพพาน มีอยู่สองนะ ว่านิพพานที่ว่าเป็นกิเลสนิพพานประการที่หนึ่ง แล้วก็ขันธ์นิพพานประการที่หนึ่ง นะถ้าโดยว่าด้วยอาการที่เข้าถึงนี่ก็เข้าถึงได้สามทาง นะเป็นเข้าด้วย การเห็นอนิจจังเนี่ยนะ ก็คือเข้าถึงด้วยศีลนะถ้าใครที่ รักษาศีลประพฤติปฏิบัติมาเนี่ย นะเห็นความ ไม่เที่ยงนะเห็นความเป็นอนิจจังอย่างนี้ นะ หรือว่าเข้าถึงด้วย สมาธิ เห็นความทุกขังนะ เห็นความอัดความแน่นความที่เป็นทุกขังทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ขึ้นมา ก็เข้าถึงสภาวะนิพพานได้ หรือว่าเข้าถึงด้วย ปัญญา หรือว่า เข้าถึงด้วยความ ที่ พุทธประพฤติปฏิบัติมา อาศัยปัญญาในการเข้าถึง เรื่องของปัญญาเรื่องของ อนัตตานั่นเองนะในสภาวะของนิพพานก็เข้าถึงได้3ทางนี่แหละ เข้าถึงทางอนิจจังบ้างทางทุกขังบ้างหรือว่าทางอนัตตาบ้าง นะนิพพาน3อันนี้ บาโดยลักษณะเข้าถึง อันนี้คือหลักของ ปริยัตินะ เราก็ต้องศึกษาได้เรียนรู้เข้าไว้ทีนี้ ปริยัติศึกษา นั้นส่วนปฏิบัติศึกษาเนี่ยก็คือ เรื่องของที่เราได้ลงมือละทีนี้ก็คือลงมือในการรักษาศีล ลงมือในการให้ทาน ลงมือในการที่จะ สมถกรรมฐานแล้วก็วิปัสสนากรรมฐาน นะ อันนี้คือเรื่องของปฏิบัติ ปฏิปติ ในการเข้าถึง อะไรคือ หลักปฏิบัตินะ อะไรคือ สมถกรรมฐานอะไรคือวิปัสสนากรรมฐานอย่างนี้เราก็ต้องรู้ นะอันนี้เป็นตัวศาสนา เป็นตัวที่เราจะดำรง รักษาพระพุทธศาสนาไว้ได้นะส่วนปฏิเวทเนี่ยปฏิเวทก็พูดถึงเรื่องผลจากการปฏิบัตินั่นแหละ ก็คือตัวฌานเนี่ย ตัวมรรคผลนิพพานอันนี้เป็นตัวปฏิเวทนะ อันนั้นนี่สมถะก็เป็นเหตุนะตัวฌาน ถ้าวิปัสสนาเป็นเหตุนะตัวมรรคผลนิพพานก็เป็นผลอย่าง อันนั้นทั้ง ปริยัติสัทธรรม ปฏิบัติสัทธรรมแล้วก็ ปฏิเวทสัทธรรมอย่างเนี้ยอันนี้ก็เรียกว่าเป็น หลักพระศาสนา ที่ว่าเราจะสามารถที่จะ เข้าถึงประพฤติปฏิบัติรักษาสิ่ง เหล่านี้ไว้ได้ ดังนั้นถ้าชาวพุทธเราไม่ศึกษาไม่เรียนรู้นะไปคิดด้นเดาเอาเองอย่างเนี้ยมันก็คนละเรื่องกันเลย นะเราก็เป็นแค่ชาวพุทธแต่ใน บัตรประชาชนอย่างเดียวอะนะตื่นขึ้นมาก็ ทำอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่ได้มีหลักในการดำเนินชีวิตของเราเลย หรือว่าไปกราบพระบางทีก็ นะกราบไม่ถูกกราบไม่เป็นกัน นะกราบพระก็กราบแค่ทองเหลือง แค่อิฐแค่ปูนนั่นเองนะเพราะว่าเรากราบไม่ถึงกราบไม่ถูก นะ เรากราบไปในลักษณะของการวิงวอนอ้อนวอนร้องขอบางที ให้ท่านดลบันดาลให้ เราได้ประสบความสำเร็จต่างๆในชีวิตนะแต่ว่าเราไม่ได้นำเอาหลักปริยัติ ศาสนาปฏิบัติศาสนา มา ศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจ และก็มาลงมือในการประพฤติปฏิบัติ อันนั้นพุทธศาสนานี่เป็นกรรมวาทีนะวิริยะวาทีกิริยาวาทีนะ เป็นพูดถึงเรื่องของการลงมือกระทำผลของการกระทำ พูดถึงเรื่องของความภาคเพียรที่เราจะประสบความสำเร็จได้นี่ ก็อยู่ที่เรานั้นภาคเพียร ตั้งใจด้วยตัวเองนะ กิริยาวาทีพูดถึงเรื่องของ การทำสักแต่ว่าทำนะเข้าถึงหลักความจริงอันประเสริฐนะที่มันสามารถ ให้เรานั้นหลุดพ้นได้นี่ อันนี้นี่คือเราได้ ศึกษาที่แท้จริง นั้นศาสนาอื่นนี่เขาจะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันบางทีเขาไม่มียูนิฟอร์มอย่างนี้นะทุกคนนั้นล้วนแล้วแต่เป็น ผู้เผยแผ่เป็นผู้ปฏิบัติเป็นผู้เข้าถึง นะของเขา แต่บางทีนอนเรา บางที แบ่งแล้วก็เป็นการผลักภาระด้วย ว่าต้องหน้าที่ในการดูแลพระศาสนาเนี่ยต้องให้ใครคนใดคนหนึ่งนะ ที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าท่านก็ฝากไว้กับพวกเราทุกคนนั่นแหละทั้ง ภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาต่างๆนี่ หรือสามเณรอย่างนี้นะ ก็ทุกคนนะล้วนแล้วแต่มีบทบาท และมีหน้าที่ในการช่วยกันทนุ บำรุงพระพุทธศาสนาทำตามหน้าที่ของพวกเรา ในการศึกษาเรียนรู้ให้มันเข้าใจ ไม่ใช่ว่าเราอยู่ไปเป็นวัน บวชมาอยู่ไปวันๆไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ลงมือปฏิบัติอย่างนี้ มันก็ขาดทุน นะ ก็ถือว่าเราไม่ได้ ช่วยกันรักษา เพียงแต่ว่ามา แค่เป็นยูนิฟอร์มเฉยๆอย่างนี้ นะ ดังนั้นเนี่ยมันก็ดำรงอยู่ได้ยากแหละ ไม่ต้องรอให้ถึง 5,000 ปีหรอกอย่างนี้ นะใน 2,568 ปีนี่ก็ ผิดเพี้ยนกันไปเยอะไปมากนะ เพราะว่าเราไม่ได้ศึกษาให้ ได้เข้าใจให้ได้ เรียนรู้นะ ดังนั้นนี่ เรื่องของธรรมะเนี่ยมันก็มีอยู่สองระดับนะทั้งตัวที่เป็น สภาวะสัจจะและสัจจะอย่างนี้นะแต่ความจริงโดย สภาวะว่าด้วยกุศลอกุศล ต่างๆนะ กุศลนะ มีผลก็คือความฉลาดนะความ พ้นจากความทุกข์ อกุศลก็อยู่ในทางที่มันตรงกันข้ามนะ มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาขึ้นมา ในสมมติสัจจะที่เราได้ดำเนินชีวิตอยู่อย่างนี้ก็ทำไปตามสมมตินะ ก็ต้องยอมรับส่วนนี้นะ และส่วน สภาวะสัจจะก็ถึงเรื่องของหลักอริยสัจละทีนี้ก็คือความจริง มีทุกขสัจจะเนี่ยนะความจริงอันประเสริฐนั่นคือความทุกข์ นะความที่มันเปลี่ยนแปลงนะความที่มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ นั้นทุกขสัจจะนี่เป็นสากล ไม่ว่าจะพุทธคริสต์อิสลาม นะ พราหมณ์ฮินดูโซโรอัสเตอร์นะซิกอะไรก็ตาม ก็ล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้ของกฎธรรมชาติเหล่านี้ นะก็คือเป็น สภาวะสัจจะความจริงโดยสภาวะของมัน มีทุกขสัจจะนี่แหละนะ เป็นต้นนะ แล้วนอกจากนั้นก็ยัง มี มาจากไหน อันนั้นถ้าเราจะแก้ทุกข์เรานี่เราก็ต้องเข้าใจเหตุของความทุกข์ก่อน นะส่วนมากเราชอบไปแก้กันที่ตัวทุกข์นะ เราไม่ได้แก้กันที่ตัว สมุทั